โอ้ย คน
คนวุ่นวาย
คือกระเป๋านี้ อุ้ยเลโดพุง คือทุกคนกระเป๋านี้มันได้ใช้ในชีวิตจริงจริงๆนะ คือเหมือนที่กรุงเทพอ่ะ เขาก็ให้กระเป๋าแบบแฟชั่นหน่อย แต่กระเป๋าแบบย่ามแบบนี้คือได้ใช้จริงๆ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม คือปกติเมนซีรีส์คู่อะวายอะก็จุงดังนะทุกคน แต่เหนือเมนก็คือเมทาวิน เหนือเมนก็คือเมทาวินนะ เหนืออยู่บนหิ้งเลยนะทุกคนเมทาวินอะแต่ว่าถ้าเมนจริงๆอะนะเมนจริงๆเมนคู่ก็จุงดังแหละ คือเพิ่งมาชอบจุงดังเมื่อปีที่แล้ว ด้วยความที่น้องดังเขาเหมือนน้องวิน คือยังไงชอบทำขนมเหมือนกัน แล้วก็เขามีความสวยคล้ายกันก็เลยชอบน้องดัง น้องจุงนั่นแหละเมนหลัก แต่ถ้าเหนือเมนก็คือเมทาวินคนเดียว เมทาวินกับพี่ไบร์ทแหละ แต่ว่าพี่ไบร์ทตามงานยากพี่ไบร์ทเขาถ้าจะตามพี่ไบร์ทต้องไปต่างประเทศ เพราะว่าพี่ไบร์ทส่วนมากอยู่ต่างประเทศ
4 เดือน
โอ้ยโอ้ย
6 เดือนเหรอพี่4 เดือน
4 เดือนใช่ไหมนานไปปะ
น้องเอาจริงๆนะตั้งหลังจากที่ลาคลอดมา